มาค่ะ วันนี้นะคะ รถไฟฟ้าลดราคาแล้ว เซลล์ฝนก็ต้องลดราคาอีก วันนี้คันนี้ฝนลดให้ หนึ่งแสน จากราคา หกแสนห้าหมื่นห้าพัน วันนี้ซื้อกับเซลล์ฝนเอาไปเลย ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะปะ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid ค่ะ ปี สองพันสิบเก้า ไมล์น้อย รถสวย เดี๋ยวฝนพาไปดูด้านในค่ะปะ ไม่ ไม่ได้ออกกล้องนานนะ ส่วนใหญ่จะได้ยินแต่เสียงเนาะ ฝนมีอยู่ สอง คันนะคะสำหรับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid นะคะ ปี สองพันสิบเก้า จะมีสีเทาฟ้านะคะ หนึ่ง คัน แล้วก็สีดำ หนึ่ง คัน ฝนให้ราคาเดียวกันเลย ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน ส่วนลด หนึ่งแสน เท่ากันสำหรับคันนี้นะคะ และคันดำนะเหมือนกันหมดทุกอย่างเลย ภาษีพรบฝนต่อให้แล้วนะคะ หมดปี หกแปด เนาะยางคันนี้ปลายปี สองพันยี่สิบสาม ลูกค้าออกรถไปเนี่ยใช้ได้ยาวๆเลย เดี๋ยวฝนพาไปดูด้านในนะคะ เลขไมล์เท่าไหร่ ภายในเป็นยังไงไปดูกันค่ะ ข้างนอกว่าสวยแล้วนะคะ ข้างในนี่คือสวยกว่านะคะ คันนี้นะคะ แอร์เย็นนะคะ แล้วก็เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หกหมื่นสี่พันเก้าร้อย ประวัติศูนย์ TOYOTA นะคะ เกียร์ออโต้ เบรกมือไฟฟ้า push start เบาะไม่ได้ปรับไฟฟ้านะคะ เป็นปรับธรรมดาแต่เป็นเบาะหนังทั้งคันนะคะ กุญแจมีให้ครบ สอง ดอกค่ะ ประวัติศูนย์เนาะ เซลล์ฝนรับประกันสวยทุกจุดจริงๆค่ะ พอเวลาเป็นไฮบริดเนี่ยค่ะ เวลาสตาร์ทเนี่ยแทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยนะคะอ่ะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Altis Hybrid หนึ่งจุดแปด นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ใครหาอยู่นะคะ ไม่ว่าจะวิ่งแก๊ปวิ่งโบอะไรอย่างเงี้ยฝนว่าคุ้มแน่ๆนะคะคันนี้ อ่าใครอยากหาอยู่นะคะ เข้ามาดูรถได้ก่อนเลยนะคะ ที่เซลล์ฝนค่ะ รถบ้านเฮงเฮงสองนะคะ ฝนอยู่ตรงถนนกัลปพฤกษ์บางแคค่ะ เปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะ ไม่มีวันหยุด ติดต่อเข้ามาดูรถได้ก่อนจองเลยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนเซลล์ฝนรับประกันค่ะ